Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับ วันนี้ตามที่สัญญามาใน 2 คลิปที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิด อาจะพาลงแม่มดกันนะครับผม เอาละแม่มดก็คือ เริ่มมาเราก็ต้องกดผงก่อนนะครับ กดผง แป๊บหนึ่งผมหาผงไม่เจอ เอาละครับสำหรับการไปหาผงที่จะลงแม่มดนะครับ เราก็ต้องมาที่เมืองหิมะก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปด้านบน แล้วเราก็ไปด้านนี้ครับนี่ North Ice Desert ครับผม เราไปเหมือนหาพัดการ์ดที่ผมเคยทำนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านขวามือบนนะครับ แล้วก็เข้ามาในนี้ครับ แล้วเราก็ไปจุดเดิมเลย Unknown Land ปึ๊บ นี่ครับ และเราก็ตีมอนในนี้ไปเรื่อยๆ จนมัน drop สิ่งที่มีชื่อว่า นี่ครับ Soul Silver นั่นเองครับ จะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นผงสีเขียว พอได้ผงสีเขียวแล้วปุ๊บ เราก็กลับมาที่ Port Avenue Square ครับ พอเรากลับมาที่ Port Avenue Square ปุ๊บ เราก็มาคุยกับซาราเคิลครับ คุยกับซาราเคิลเลือก Clean the Power of Evil นั่นเองครับผม กดปุ๊บ แล้วก็เขาจะถามว่าคุณต้องการที่จะ ทำเป็นผงเยอะขนาดไหน เราก็แลกมาปึ้ง อันนี้คือเมื่อกี้ผมมี 147 อัน ก็คือเราแลกทั้งหมดเลยนะครับ 147 อัน มันก็จะได้อันนี้มาครับ cleansing powder นะครับ ในการลงแม่มดนะครับ ไม่งั้น การลงแม่มดของเราจะลำบาก เพราะว่ามันจะติดสถานะ debuff ของแม่มดครับทำให้เลือดเราลดเรื่อยๆ พอเรากดผงนี่ปุ๊บ ใน raid แม่มดนะ ตรงนี้มันยังกดไม่ได้ พอเข้าไปใน raid แม่มดกดปุ๊บ มันจะเป็น debuff สีทอง ตรงนี้ กันเลือดเราไหลเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็คือขั้นตอนการหาผงเขียวนะครับในการ ลงแม่มดนะครับ ผงที่มีชื่อว่า cleansing powder นั่นเองนะครับผม งั้นเดี๋ยวตัดไปที่เราลงตีบอสกันเลยครับผม นี่คือแม่มดนะ วิช ลาเลน่านั่นเองครับ เห็นมันเป็นวงเราก็หลบวงนิดนึง ถ้าเราเป็นโดนกลายร่างเป็นโทริเราก็มาคุยกับต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเรากลายร่างเป็นหนู ปุ๊บเราก็ไปกินชีสนั่นเองครับผมแต่พอเขาตีกันเราก็ตีตามที่เขาทำเลย ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะนี่อันนี้หนูก็คือไปกินชีส กินชีสน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมกินชีสแต่ถ้าเป็นโทริ เราก็กินต้นไม้นะครับ นี่ผมเป็นโทริแล้วผมก็ไปคุยกับต้นไม้ปึ๊บปึ๊บมันก็จะกลายร่างเป็น ร่างปกตินะครับถ้าเป็นอันนี้เราจะทำอะไรไม่ได้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับ ระดับสูงให้เขาทำ damage เราอยู่ระดับ นอกๆเราก็วิ่งวนกันครับวิ่งวนแล้วก็พยายามอย่าตายแค่นั้นเป็นพอ เราพยายามอย่าตายนะครับ เขาจะเรียกตัวอะไรออกมา เราก็ดูอันนี้ ผมเป็น โอลิผมก็มาคุยกับ Glass Gam นั่นเองครับ แปลงร่าง ปึ๊บโอเคตีคืน อันนี้ทำตามที่เซนเซียนเขาบอกครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันลงยังไง อ๋อ หลบวง พยายามหลบวงแล้วก็อ๋อเขาแม่มดเขาจะสร้างต้นไม้ปีศาจออกมานะครับแล้วก็ทำลายต้นไม้ปีศาจก่อนอย่าไปยุ่งกับแม่มด ทำลายต้นไม้ปีศาจเพราะตอนนี้ แม่มดมันเรียกต้นไม้ปีศาจมา เพื่อที่ตัวเองไปพักนะครับแล้วก็เรียกเหมือนตัวตายตัวแทนออกมา พอต้นไม้ปีศาจตายปุ๊บเราถึงจะตีแม่มดต่อได้นะครับ เป็น Lorena Creature นั่นเองนะครับโอ้นี่ damage 1,600เลือดเลเวล80เลเวล90แล้วก็ธาตุมืด 85% นะครับ โจมตีระยะไกล เรียบร้อย ปึ๊บพอนี่เสร็จ แม่มดก็จะมาหาครับแล้วเราก็ทำ damage ต่อแม่มดต่อนะครับ ใช้เวลาในการลงนานพอสมควรเลยนะ มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บเหมือนโจรที่เราเคยทำไว้ โจรมันแป๊บเดียวเองแต่อันนี้มัน ใช้เวลาอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับบอสสวยไม่โกรธ ตายแล้วเรียบร้อย โอเค นะครับสำหรับบอสลอเลียนานั่นเอง ของที่ได้เป็น นี่ครับ แลหนึ่ง เปิดออกมาเป็นปั๊บ ลอเลน่าเกรมสโตนนั่นเองครับผม อ๋อ ต้องไปแลกเหรียญที่ซาลาเคิลนะนั่นเองครับซาลาเคิล อันนี้หน้าเกมของเขานี่ซาลาเคิล เอานะอีกรอบเนาะโอเคอีกรอบก็อีกรอบลุย โอเค เดี๋ยว ตัดไปที่ตอนจบเลยแล้วกันนะครับ พอเราเป็นหนูปุ๊บเราก็ต้องวิ่งมันจะเดินสลับกันนะครับขวาลงขึ้นขวาขึ้นบนล่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็มากินชีสครับผมนี่กินชีส กินชีสปึ๊บ กินได้ไหม เดี๋ยวยังบั๊กอยู่ กินชีสสิ โอเคครับปุ๊บพอกินชีสตรงนี้เราก็กลายเป็น ตัวละครหลักนะครับผมแต่ว่าเราต้องเป็นหนูมันจะเดินสลับฝั่งกันนะครับซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงบอสแม่มด ที่ทำตามสัญญาไว้ ขอบคุณ Family for Len Heaven ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับชื่นชอบยังไงฝากกดถูกใจไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย